เริ่มมีการก่อสร้างมัสยิดเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เท้าความกลับไปเมื่อหนึ่งร้อยห้าปีที่แล้ว
อืม
มัสยิดหลังที่ท่านแลเห็นอยู่เบื้องหลังผมนี้ได้ถูกสร้างขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ณที่นี้มาด้วยเวลาหนึ่งร้อยห้าปี
ครับ
จากเหตุแห่งการเป็นพื้นที่หรือตลาดที่พี่น้องมุสลิมบางอ้อทำอาชีพค้าขายไม้ซุงไม้สักเราค้าขายไม้ซุงโดยมีอู่ที่เก็บไม้
ครับ
อยู่ด้านใต้ของมัสยิดนะครับ
ครับ
ณบริเวณดังกล่าวนั้นก็เลยใช้เป็นที่ละหมาดโดยมีเรือนไม้ขนาดเล็กตั้งอยู่บนซุงหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มต้นที่จะสร้างมัสยิดหลังถาวรที่เราเห็นเป็นอาคารก่ออิฐฉาบปูน
โอ้ครับ ครับ ครับ
สถาปัตยกรรมแบบบาโรกเรเนซองส์นี้
อืม
ซึ่งเกิดขึ้นเป็นอาคารหลังที่สาม
อืม
ถ้าหลังที่สองจริงๆจะเป็นอาคารเจริญวิทยาคารซึ่งอยู่ด้านใต้ของมัสยิดในปัจจุบันนี้อาคารเจริญวิทยาคารเนี่ยมีอายุหนึ่งร้อยสิบห้าปี
ครับ ครับ อ๋อ
แก่กว่ามัสยิดสิบปีครับ
ครับ